ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องลูกเกดอีกแล้วนะคะ ที่เชฟโรเลตช.เอราวัณนะคะ วันนี้น้องลูกเกดจะมานำเสนอนะคะ ตัวรถโคโลราโดนะคะ ตัวกระบะ x cab LT นะคะ ตัวนี้ขอนำเสนอเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ก็คือมันจะออกสี ทองนะคะ หรือว่าสีน้ำโชคนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้เราลงแม็กตัว RPF1 สีบรอนซ์เงินนะคะ คาลิปเปอร์เป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนน็อตล้อจะเป็นสีดำ ดูแล้วมันกลมกลืนกันมากเลยค่ะ แล้วมันเด่นก็คือเด่นที่ล้อก็คือล้อมันก็มีความสว่างขึ้นเมื่อมา เจอกับรถที่มีสีเข้มนะคะ แล้วส่วนยางนี่เป็นยางงานไทยนะคะ เป็นยางยี่ห้อเกตเตอร์นะคะ ขนาด 245/40 R18 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชมล้อด้านหลังได้เลย เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันเลยนะคะ ล้อหลังอันนี้ก็เป็นยี่ห้อเกตเตอร์เหมือนกันนะคะ ขนาดยางเป็น 275/35 R18 นะคะ น็อตล้อก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็พ่นดุมข้างในจะเป็นสีดำนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมา add คุยกับน้องลูกเกดได้เลยนะคะ ที่เชฟโรเลตช.เอราวัณนะคะ ก็คือ โปรตอนนี้เรามีโปรตัวนี้เป็นโปรดาว 29,000นะคะ คือลูกค้า น้องลูกเกดด่านทุกเคสอยู่แล้ว ไม่ว่าลูกค้าติดแบล็คลิสต์บูโรหรืออะไรมาเข้ามาสอบถามขอรายละเอียดกันก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่าเราไม่ว่ากันนะคะค่ะ ย้ำนะคะ ตอนนี้โปร 29,000นะคะ พร้อมแม็กอย่างนี้เลย พร้อมยางอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ add มาคุย add มาสอบถามรายละเอียดกับน้องลูกเกดก่อนนะคะ น้องลูกเกดดันทุกเคสอยู่แล้วค่ะ ถ้ายังไงน้องลูกเกดก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ ที่เชฟโรเลตช.เอราวัณ ลูกค้าโทรได้ที่ 0930283928 เบอร์ add ไลน์ตามเลขเบอร์โทรเลยค่ะ ค่ะ ยังไงน้องเกดก็ ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ